วันนี้พามาถ่ายแบบคลิปรวมนะคะพี่ๆค่ะอัปเดตรถเข้าใหม่กันนะคะพี่ๆสำหรับใครที่สนใจรถรุ่นไหนอะไรยังไงนะคะสามารถดูคลิปนี้ได้เลยมีให้ทุกรุ่นทุก segment เลยนะพี่ๆไม่ว่าจะเป็นอีโคคาร์นะคะรถเก๋งขนาดกลาง5ที่นั่ง7ที่นั่งรถกระบะมีให้ครบเลยคลิปนี้นะคะบอกเลยว่าสวยทุกคันแน่นอน นะรถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์นะคะแล้วก็เป็นรถบ้านมือเดียวเรามีให้แล้วเรียบร้อยพี่ๆจ๋าสำหรับใครที่สนใจนะคะติดตามคลิปเต็มให้จบนะคะวันนี้ลูกหมูพามาอัปเดตให้นะคะยันด้านหลังเลย ใครที่สนใจห้ามพลาดคลิปเต็มนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะสำหรับเดือนนี้นะจัดโปรโมชั่นให้นะคะ4ปีเริ่มต้นที่ 2.29 เท่านั้นใครที่สนใจไปรับชมในคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องลูกหมู วีออสมือ2เกรด A นั่นเองนะ วันนี้นะคะลูกหมูก็พามาอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่กันอีกแล้ว พี่ๆค่ะรอบที่แล้วเราอัปเดตไปแค่4คัน แต่วันนี้คลิปนี้นะคะมาอัปเดตรวมๆทั้งหมดเลยนะคะพี่ๆรวมให้ทั้งหมดนะคะ3แถว4แถวเนี้ยนะคะลูกหมูพาดูทุกคันแน่นอนนะคะมีให้ทุก segment เลยมีตั้งแต่อีโคคาร์ยันรถกระบะยันรถครอบครัวนะคะสำหรับคลิปนี้เรามีให้ชมกันมากมายแล้วก็หลากหลายสุดๆนะคะสำหรับคลิปนี้เผื่อพี่ๆท่านไหนแบบ มีแต่ขาย วีออส หรอขายแต่ยาริสหรอนะคะรุ่นอื่นมีไหมอัลติสมีไหมซิตี้มีไหมนะคะ CRV รถกระบะนะคะรถตู้รถครอบครัวมีไหมนะคะคลิปนี้เรามีคำตอบให้นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ สำหรับรถเข้าใหม่ของเรานี่ จอดแน่นเรียงรายเลยนะคะพี่ๆวันนี้นะคะลูกหมูก็ประจำการอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์46นะคะเส้นขาเข้ามีนบุรีกรุงเทพสำหรับพี่ๆท่านไหนอยากมาชมรถตัวจริงอยากมาทดลองขับนะคะสามารถติดต่อหาลูกหมูได้เลยนะคะที่เบอร์ 0930698581 หรือ add ไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะด้านหลังนี่มีอีกเพียบเลยนะ ด้านหลังมีอีกเพียบแน่นๆเลยนะคะพี่ๆด้านหลังก็จะมีพวกรถครอบครัวรถกระบะเนาะนี่ ยาริสเอทีฟ นะคะ อัลติสนะคะยาริสธรรมดานะคะยาริสตัว5ประตูเนาะโฉมใหม่ล่าสุดนะคะฟอร์จูเนอร์นะคะรถกระบะ มีให้ครบแบบนี้เลยนะคะสต็อกแน่นๆ นะคะบอกเลยว่าสวยงามแน่นอนนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะแป๊บหนึ่ง นะ บอกก่อนเลยว่ารถสวยแน่นอน ห้ามพลาดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแล้วก็คันนี้เข้าใหม่มาใหม่เลยสดๆร้อนๆนะคะคันนี้ก็เข้าใหม่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวรบกวนขยับรถให้ด้วยนะคะพอดีถ่ายคลิปรวมอยู่
แต่อาจจะยังนะ
นะอ่ะเรามาเริ่มกันที่คันนี้นะคะคันนี้เพิ่งเข้าใหม่นะคะเป็นนิสสันนาวาร่าคันนี้เป็นตัวคาลิเบอร์เครื่องยนต์ 2.5 นะคะ ภายในนะคะจะได้ในส่วนของเกียร์ออโต้แล้วนะคะเบาะหนังด้วย นะสำหรับคันนี้โครงสร้างเดิมทั้งหมดนะคะพวงมาลัย multifunction กุญแจ keyless ปุ่ม push start นะคะเลขไมล์คันนี้นะคะ 56,000 หน้าจอ Android มีให้ครบ Air Auto เกียร์ออโต้คันนี้กล้องหน้ากล้องหลังเรามีให้แล้วเรียบร้อยนะคะ4ประตูยกสูงนะคะของตัวนิสสันนาวาร่านะคะเรียกได้ว่าสวยงามเลย เราไปดูกันต่อนะคะคันนี้เป็น Toyota Yaris นะคะอันนี้รถเพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะป้ายเดิมๆมาทั้งหมดเลยนะคะสำหรับ Yaris ใครอยากได้ราคาคันนี้นะคะทักแชทหาลูกหมูได้เลยนะภายในเบาะหนังนะคะภายในเบาะหนังพวงมาลัย multifunction จอ Android กล้องหลังมีให้เซ็นเซอร์กะระยะมีให้ Air Auto เกียร์ออโต้แล้วเรียบร้อยนะคะได้เป็นตัว 5 ประตูเดิมโรงงานทั้งหมดนะ โซนนี้เนี่ยจะเป็นโซนรถเข้าใหม่ทั้งหมดเลยนะคะพี่ๆขา แล้วต่อมามีคันไหนอีกที่น่าสนใจนะคะ Yaris Ativ เข้าใหม่คันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน นะคะเรื่องราคาอะไรแบบนี้ยังไม่มาแต่ถ้าพี่อยากได้แบบรวดเร็วทันใจทักหาลูกหมูทักไลน์มาได้เลยนะคะลูกหมูทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้แล้ว Vios นะคะรู้สึกว่าคันนี้นะคะจะเป็นตัว 1.5J ปี 18 ราคาไม่เกิน 299,000 นะคะ Yaris นะคะคันนี้เป็นตัว 5 ประตูนะคะสีขาวมุกสวยมากคันนี้นะคะใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมทักแชทหาลูกหมูได้เลยนะคะคันนี้นะคะ Altis นะคะเป็นเครื่องยนต์ 1.8S นะคะเป็นตัว ES Sport นะคะเรียกได้ว่าสวยงามนะ สำหรับคันนี้นะ ภายในเปิดได้พอดีนะคะตัว 1.8 นะคะก็จะได้ในส่วนของเบาะหนังแล้วเรียบร้อยนะพี่ๆเบาะหนังแล้วเรียบร้อยกุญแจ keyless ปุ่ม push start คันนี้ไมล์ 180,000นะคะถ้าเป็น Altis เนี่ยนะคะเป็นรถยอดนิยมพอๆกับ Vios เลย นะคะ นี่ เหลี่ยมสันตัวรถสวยงามเงาๆคมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ Vios ตัวมิดมีให้นะคะ City นะคะคันนี้รู้สึกว่าจะราคาอยู่ 299,000 นะเป็นตัว 1.5V ปี 16 นะคะสำหรับคันนี้ ไปกันต่อนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัว 1.5J ปี 18 นะคะราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 695,000 นะคะ CRV ก็มีให้นะคะ สวยเลยนะคะสำหรับตัว CRV ของเราเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัว Altis 1.8 ตัว E สีขาว นะคะ 1.8 E สีขาวนะสำหรับคันนี้ภายในนะคะก็จะได้ในส่วนของเบาะหนังสีดำนะถ้าเป็นตัว 1.8E คันนี้เพิ่งเข้าใหม่นะเบาะถอดไปสปาให้ แบบนี้เลยนะคะรถสวยทุกคันพี่ๆคะใครชอบแต่งทรงลงล้อนะจ๊ะพี่ๆคันนี้นะคะเดิมโรงงานนะแต่งจากโรงงานมาให้แล้วนะคะสเกิร์ตสปอยเลอร์มีให้รอบคันเลย นะคะสำหรับตัวยาริส 1.2 ตัวสปอร์ตนะ สำหรับคันนี้เรียกได้ว่าสวยจริงๆใครสนใจรีบทักมาแคปรูปป้ายทะเบียนไว้ก็ได้นะคะหรือแคปตัวรถแล้วทักหาลูกหมูได้เลย นะคะ MU-X สีดำนะคะคันนี้นะคะรู้สึกว่าคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะ คันนี้เป็นตัว 1.9 นะคะเบาะหนังสีดำเรามีให้มีแบบคลิปนี้มีให้ทุกรุ่นนะคะเป็นตัว Dionic นะคะราคา 759,000 นะคะสำหรับคันนี้ได้รถปี 2019 ไมล์ 130,000 นะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่ MU-X นะคะมาต่อกันที่คันนี้เลยนะคะ Vios นะคะ 1.5 ตัว Entry ปี 21 ไมล์ 76,000 คันนี้ 369,000 ตัว Entry นะคะส่วนคันนี้นะคะนำเหนือเลยนะพี่ๆรถบ้านมือเดียว นะคะรถบ้านมือเดียว นะคะลูกค้าเปลี่ยนจาก4ประตูเป็นรถครอบครัว7ที่นั่งแต่งแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็โครงสร้างเดิมๆมีให้ครบเลย นะคะสำหรับคันนี้ นี่นะคะหน้าจอมีครบเกียร์ออโต้เบาะหนังสีดำสภาพเบาะกริบๆเลยกล้องหน้ามีให้กล้องหลังมีให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปต่อโซนด้านหลังกันเลยนะคะสำหรับโซนด้านหลังมีอะไรให้ดูอีกบ้าง นะคะ Civic มีให้นะคะคันนี้ติดจองแล้วไม่เป็นไร อ่ะไปดูกันต่อนะคะสำหรับด้านหลังนะคะก็จะมีโซนกระบะ เนาะคันนี้นะคะรู้สึกว่าถ้าไม่เป็นตัว Entry นะคะก็เป็นตัว Mid นะสำหรับคันนี้ Fortuner Legender นะคะเป็นโฉมหน้าใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้ นะคะ รถเข้าใหม่ Vios 1.5J ปี 18 คันนี้ไมล์ 170,000 นะคะ 289,000 นะสำหรับคันนี้ 289,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะ 5,000 นิดๆนะคะ คันนี้ Altis นะคะคันนี้ Altis สีขาวมุกสวยมากนะคะเป็น 1.6G ปี 21 ไมล์ 68,000 529,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 นะคะสำหรับคันนี้สีขาวมุกสีบอลก็มีให้ นะคะคันนี้เข้าใหม่เหมือนกันนะคะ Vios 1.5J ราคาไม่เกิน 300,000 แน่นอน นะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบในตัว Vios ทักหาลูกหมูได้เลยนะคะคลิปนี้บอกเลยว่าพารวมหมดทุกอย่าง นะคะ คันนี้ Accord นะคะ Accord สีดำเพิ่งเข้าใหม่ Camry นะคะสีดำเพิ่งเข้าใหม่ Camry สีขาวนะคะ Nissan Almera คันนี้อยู่ 200,000 ถ้าจะไม่ผิดอยู่ประมาณ 239,000 หรือ 259,000 นะคะสำหรับคันนี้รถเพิ่งเข้าใหม่เลยนะ เอาติสไฮบริดนะคะ Veloz นะ Veloz แล้วก็จะมี Yaris Ativ มีให้ครบพี่ๆค่ะจบที่นี่แน่นอนนะคะสต็อกรถเนี่ยมากกว่า500คันนะคะตอนนี้หมูอยู่โซนด้านหลังสุด แล้วนะคะสำหรับตัว เขาเรียกอะไรภายในบริษัทเนาะตอนนี้ลูกหมูอยู่หลังสุดเลย นะคะจะเป็นรถเข้าใหม่นั่นเองนะคะสำหรับใครที่สนใจอย่าลืมติดต่อหาลูกหมูนะ 0930698581 นะคะสามารถ add ไลน์มาได้เช่นเดียวกันนะคะเบอร์ add ไลน์ได้นะคะสนใจคันไหนเป็นพิเศษอยากได้คันไหนเป็นพิเศษนะคะติดต่อหาลูกหมูได้เลยนะคะยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะออกรถได้ทุกอาชีพนะคะขอแค่มีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนไม่ติดแบล็คลิสต์ไม่ติดบูโรรายได้2เท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะคะพี่ๆค่ะฝากไว้ด้วย นะและก็สำหรับใครนะคะอยากมาชมรถตัวจริงโทรหาลูกหมูได้เลยนะคะเดี๋ยวส่งพิกัดบริษัทให้นะคะอยู่สุวินทวงศ์46นะคะและใครนะคะถ้าเกิดมาแล้วลืมนะคะลืมติดต่อลูกหมูไว้แจ้ง หน้าร้านได้เลยนะว่ามาติดต่อหาลูกหมูนะคะเพราะว่าวันนี้ลูกหมูมีโปรโมชั่นดีๆมาให้พี่ๆด้วยนะคะสำหรับเดือนนี้ นะคะมีโปรโมชั่นให้แถมฟรีประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์ให้ฟรีเลย1ปี 20,000 โลพี่ซื้อรถรุ่นไหนพี่เอาประกันศูนย์รุ่นนั้นไปเลยนะคะพร้อมกับประกันฉุกเฉินบนท้องถนนให้อีก1ปีวันรับรถมีน้ำมันให้อีก 1,000 บาท นะคะและยังไม่พอภาษีพรบจัดโอนตัวรถนะคะเก็บงานเก็บสีให้เรียบร้อยนะคะฟิล์มยางน้ำมันเครื่องของเหลวแบตเตอรี่ทุกอย่างเช็คเปลี่ยนถ่ายให้นะคะพี่ๆฝากไว้ด้วยนะวันนี้นะคะลูกหมูขอตัวลาไปก่อนละกันนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะและใครอยากดูรุ่นไหนอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยสวัสดีค่ะ